ที่ Origin Plug and Play สิรินธร Station มีดียังไง เดี๋ยวพาไปดู
Origin Plug and Play สิรินธรสะดวกทุกการสัญจร เพราะว่าใกล้กับ MRT สิรินธรแค่ 350 เมตร จะเข้าเมืองก็ง่าย จะไปจตุจักร 3 ย่านจุฬา สาทร อโศก หรือพระราม 9 ก็แค่ต่อเดียว
ที่ Origin Plug and Play สิรินธรส่วนกลางเราไม่ใช่ละครเพราะใช้งานได้จริง ส่วนกลางใหญ่ให้เยอะครบทุกฟังก์ชัน Co-working Space จะมานั่งถ่ายเฟซ หรือมองหน้าพี่ณเดชน์ก็ได้นะสระว่ายน้ำระบบเกลือ ใครมีบิกินี่เหลือเอามาเผื่อด้วยนะ วู้ มาต่อกันที่ฟิตเนส จะ cardio หรือยก weight ยังไม่หมดมีของเด็ดอีกนะคะ sky lounge วิวสุดจึ้ง ถ้ามาดูเองแล้วจะอึ้ง รับรองว่าทึ่งจริงๆนะคะ วู้
ที่ Origin Park and Play สิรินธรที่สุดของการพักผ่อนจะเดินเล่นนั่งนอนก็ทำได้ตามใจ ด้วยห้องเพดานสูง 4.2 เมตร หนึ่งเดียวในย่านฝั่งธน
ที่ Origin Plug and Play สิรินธรมีน้องๆคอยมาอ้อน เลี้ยงได้เลยไม่ต้องแอบ